สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยสิเฮ็ดเมนู หมกเครื่องในปลานิลนะจ้านี่จ้าเครื่องในปลานิลนี่คือแม่ปอยล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าบ่ติดขมเนาะจ้า ไปเบิ่งขั้นตอนและวิธีการเฮ็ดเลยจ้า จ้าขั้นตอนแรกก็หั่นหอม นี่จ้ะ หอมหัวแดง วิธีนี้เป็นวิธีหมก แบบบ้านบ้านเราเนาะจ้า ตะไคร้จ้า หั่นเป็นชิ้นชิ้นเลย ใบบักกูด ใบบักกูดนี่ฉีกเป็น ชิ้นชิ้นจ้ะ พริกใส่พริกเป็นพริกสดหรือพริกแห้งก็ได้นะจ้า กับผงนัวจ้า หยอดปลาร้านิดนึงจ้ะ หยอดปลาร้านิดนึงเพื่อความนัว ใส่เกลือจ้า คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมกระทะเลยจ้า กระทะแล้วก็วางด้วยใบตอง ใบตองแม่ แม่ปอยใส่เป็นใบตองอันสองชั้นนะจ้า เสร็จทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็เอา เอาเครื่องในที่ผสมแล้วเมื่อกี้นะจ๊ะ เทลงไปเลย เคี่ยเคี่ยเคี่ยจักหน่อย ใส่ใบผักอีตู่จ้า จ้ะ เอาไปตั้งไฟอ่อนเลยจ้ะ ตอนนี้แม่ปอยก็เอากระทะตั้งเตาแล้วนะจ้ะ เทน้ำลงไปนิดนึงจ้ะ เทลงไปใต้ใบตองเลยจ้ะ จ้ะ เทลงไปนิดนึงจ้ะ เห็นบ่ควันกำลังขึ้นมาแล้วจ้ะ ปิดฝาไว้จ้ะ ปิดฝาไว้นะจ้ะ ใส่ไฟอ่อนตลอดเลยเด้อจ้า จะเป็นไฟอ่อน จ้ะ ตอนนี้ใบตองก็เริ่มแห้งแล้วนะจ้า ให้กลับด้านนะจ้า กลิ่นใบตองจะหอมเลยจ้า หอมกลิ่นใบตองคัก เติมน้ำอีกรอบนึงจ้า เติมลงไปใต้ใบตองเหมือนเดิมแล้วจ้า แล้วก็ปิดฝาไว้จ้า อย่าเติมน้ำหลายจนเกินไปเด้อจ้า เติมประมาณช้อนหนึ่งถึงหรือสองช้อนก็ได้นะจ้า เติมน้ำรอบสองจ้า ตอนนี้ใบตองก็เริ่มแห้งลงแล้วนะจ้า จ้า เริ่มแห้งแล้ว ตอนนี้แห้งแล้วเรียบร้อยนะจ้า จ้า คนคนคนอีกรอบนึงนะจ้า แล้วก็ปรุงลงเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าหอมกลิ่นสมุนไพรเนาะจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า กินข้าวกับหมกเครื่องในปลานิลเนาะจ้า จ้า เสร็จเรียบร้อยจ้า หมกเครื่องในปลานิล มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ